มาดามแป้งทำใจเข้าสู่ช่วงวัยชราปีหน้าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว มาดามแป้ง เผยปีหน้าเข้าสู่วัยชราแล้ว ถอนในต้องคิดบวกบวกเตรียมตัว เป็นผู้สูงวัยโชคดี active ตลอดไม่แก่สวยอมตะปีหน้า จะชวนชมพู่อารยาเข้ากวนปาร์ตี้นางเอก เปิดตัวครั้งแรกในฐานะ New Face of L'Oréal Paris Revitalift สำหรับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตื่นเต้นมาก อีกทั้งปีหน้าจะเข้าสู่วัยชราอายุ 60 แล้ว ตื่นเต้นปกติตรงนี้ จะเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาแต่วันนี้เป็นผู้สื่อข่าวความงามก็เรียกว่า เป็นความภาคภูมิใจค่ะที่ถูกเลือกเป็น New Face of L'Oréal อยากบอกว่า ประทับใจมากเป็นตัวช่วย โดยธรรมชาติมากต้องบอกว่าหน้าแป้งไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยคืออย่างที่ทราบว่าปีหน้าแป้งอายุ 60 ปีแป้งเกิดปี 2509 ปีหน้าจะเข้าสู่วัยชราแล้ว L'Oréal เข้ามาก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจแป้งมาก เพราะปีหน้าแป้งจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วมาอยู่ตรงนี้ ได้ถือเป็นกำลังใจที่ดีตัวแป้งเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา 19 ปี เพราะฉะนั้นมายืนตรงนี้ได้ก็รู้สึกว่า happy รู้สึกภาคภูมิใจแล้ว ก็เป็นเรื่องใหม่ๆ ใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่นานก็ดีใจและตื่นเต้น happy ถูกยกสวยอมตะไม่มีใครล้มได้ ดีใจค่ะจริงหรอคะคือตอนที่อายุ 40 ปีก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะ แต่เป็นความรู้สึกที่โอเคมากพอ 50 ก็อีกแบบหนึ่งแค่พอเลย 55 มันเป็นจุดกระชากใจ และยิ่งแป้งเป็นคนที่มีเรื่องราวในชีวิตเยอะเห็นข่าวแป้งทำงานตลอดเวลา work life balance น้อยมาก แต่ก็ต้องจัดการแล้วพอปีหน้าเราก้าวเข้าสู่เลข 6 ได้ยินคำแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าดีต่อใจอย่างแท้จริง ก็มีคนถามว่าออกกำลังกายไหมก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่เป็นคนที่ active และทำงานหลายอย่างอาจจะเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งธุรกิจประกันที่ทำทั้งงานกีฬาฟุตบอลเหมือนการทำฟุตบอล จะมีแพ้มีชนะก็เหมือนขึ้นสวรรค์กับลงนรกเหมือนมีสามหน้า เล็งดึงชมพู่อารยาเอฮาเกตเข้ากวนปาร์ตี้นางเอก น้องๆน่ารักมากน้องๆคือเป็นคนที่งามอย่างทรงคุณค่าอย่างแท้จริงน้องชมแป้งเจอบ่อย ก็เคยไปรายการสามแซบของโพลีพลัสก็จะเจอน้องแล้วแป้งมีโอกาสได้ไปคานก็มีโอกาสได้เจอกับน้องแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักน้องชมสวยน่ารักไม่น่าเชื่อว่า จะลูก3 คนแล้ว โดยเฉพาะคนเล็กแอบิเกลคือแป้งก็ดูตลอดมีโอกาสแน่นอนเดี๋ยวปีนี้จะต้องชวนแล้ว เพิ่งเป็นโควิดไม่รู้ติดจากไหนไม่เคยป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลมาก่อนเลย แป้งเพิ่งหายจากโควิดมาได้สัก 18 วันเป็นเยอะมากเลยนะคะครั้งนี้ เป็นครั้งที่2แล้วเราไม่รู้ว่าไปติดมาได้ยังไงวันที่ทราบคือกำลังประชุมผู้ถือหุ้นอยู่แล้วระหว่างประชุมหมอก็ไลน์มาเราก็แบบเอาไงดีไม่กล้าพูดแต่ว่าโชคดีที่กรรมการที่นั่งข้างๆท่านไม่ติด ก็เข้าโรงพยาบาลไปตอนนี้ ก็คือไม่เต็ม100 cancel งานเยอะ เลยหมอไม่ให้บินเลยแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาทำงานได้ 2-3 วันแล้วหลายๆคนก็เป็นห่วงไม่เคยเห็นมาดามแป้งต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลขนาดนี้ ก็คือสะเดาะเคราะห์ไม่เกี่ยวนะ แต่เดือนนี้ดาวย้าย3ดวง ราหูพฤหัสเสาร์ก็ขอให้ผ่านพ้นมีแต่เรื่องดีๆ ทำใจให้คิดบวกเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงวัย เป็นมาดามได้ผ่านทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดี ถอนหายใจทำใจค่ะคือการเตรียมตัวนี่ไม่ได้อยากจะเข้าสู่วัยสูงอายุนะ แต่ว่ามันเข้าไปแล้วก็ทำใจให้คิดบวกแล้วก็จริงๆแล้วแม้แป้งจะอายุ 60 แต่แป้งเป็นคนที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยัง active แล้วก็ทำได้หลายเรื่องก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในวัยเดียวกับแป้งจริงๆแล้วแป้งเชื่อว่าวัยที่เพิ่มขึ้นนั้นสิ่งที่ตามมาซึ่งหาได้ยากก็คือประสบการณ์ชีวิตแป้งเชื่อเสมอว่าแป้งมาเป็นมาดามแป้งได้ก็เพราะผ่านประสบการณ์ทั้งที่ดี และทั้งไม่ดีสิ่งไม่ดีทุกครั้งแป้งก็มองว่าสิ่งที่ไม่ดีก็กลับมาแก้ไข และจดจำว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเราจะเดินนอไปทางไหน ก็อย่างที่บอกว่าแป้งเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเสมอก็ตามสไตล์แป้งเหนื่อย หรือล้ายังไงร้องไห้แล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็คิดว่าชีวิตต้องเดินต่อไปอย่างที่ว่าไม่มีอะไรที่เป็น the end of the world.